ดังนั้นเวลาเขาเนี่ย ได้รับความสุขใจหรือความทุกข์ใจ หรือเฉยๆมาแล้วเนี่ย คนได้สดับกับไม่ได้สดับมีทางไปต่างกันไหม ต่างกัน เวลาคนได้ความทุกข์ขึ้นมา ถ้าไม่ได้สดับ ร้องไห้คร่ำครวญ ทุบอกร่ำไห้ ถึงความหลงไหล ไปกินเหล้าเมายาฆ่าตัวตายโดดตึกกินยาพิษใช่ไหม เผลอๆก็เอาปืนมากราดคนเล่นเนี่ยเห็นไหม ทุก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 เป็นเราก็สำคัญผิดไง ใช่ไหมเนี่ย แต่ถ้าคนได้สดับมาเกิดความทุกข์ขึ้นมาแล้ว นะเป็นหนี้เป็นสินถูกนินทามา เข้าวัดดีกว่านั่งสมาธินะฟังธรรมะอืม นี่คือทางไปของสัตว์ไม่เหมือนกันใช่ไหม พระองค์จึงตรัสว่านี้เป็นสัตตบทสามสิบหก สุขใจมา ได้สดับมีไหม ไม่ได้สดับก็มี ไม่ได้สดับก็เรียกว่าสุขใจอันเนื่องด้วยเย่าเรือน เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญอยู่กับความสุข เมาหมกอยู่กับความสุขคำสรรเสริญอยู่นั่นแหละอืม ไอ้พวกได้สดับเวลาสุขใจมามันก็อืมสุขนี้ก็ไม่เที่ยงเนอะ เขาสรรเสริญมาก็ไม่เที่ยงได้ลาภมาก็เดี๋ยวก็เสื่อมลาภ ทางไปก็ไม่เหมือนกัน นะ